ก็ในส่วนของโค้ดนะครับ เราจะทำการinclude library มา 2 ตัวก็คือเป็นตัวของตัวจอ OLED กับตัวของวัดอุณหภูมินะครับ จากนั้นก็ไปที่ define screen address เนี่ย อันนี้เราต้องไปดูตัว data sheet ของตัวบอร์ด address นั้นๆนะครับ ว่ามันคือ address อะไร ต่อมาเราก็ constant unsigned char อันนี้ก็คือเป็นรูปภาพที่เราจะเอามาใส่ทั้ง 6 รูปภาพก็จะมีแบบหน้าร้อนทำหน้าร้อน 2 แบบทำหน้าปกติ 2 แบบ แล้วก็ทำหน้าเย็น 2 แบบ ส่วนรูปพวกนี้ก็เราต้องไปทำการเข้าเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า image to cpp ของตัว javl.github นะครับ เพื่อที่เราจะ generate code เป็นในรูปของ binary ออกมาครับ
Void loop คือการเรียกใช้งานฟังก์ชันของ void display emoji ที่เรานั้นได้ทำการสร้างขึ้นมา และขั้นตอนต่อไปคือการประกาศค่าโดยใช้ float และได้มีการประกาศตัวหนังสือออกมาเป็น temp โดยใช้เป็น string เงื่อนไขแรกคืออุณหภูมิน้อยกว่า 26 เงื่อนไขที่ 2 คืออุณหภูมิมากกว่าหรือเท่ากับ 26 และอุณหภูมิน้อยกว่าหรือเท่ากับ 28 เงื่อนไขที่ 3 คืออุณหภูมิมากกว่า 28 ในแต่ละเงื่อนไขเราได้ทำการแสดง สีรูปภาพ บอกตำแหน่ง บอกขนาด บอกอุณหภูมิ กรอบ มีการ delay เพื่อให้ภาพนั้น smooth ในแต่ละเงื่อนไขเราได้ใช้ภาพ 2 รูปต่อเงื่อนไข และต้องทำการเคลียร์ตลอดเพื่อไม่ให้แสดงค่าทับกัน